พี่จ๋อง เดี๋ยวเราไปไหนจ๊ะพี่จ๋อง
เราไปอะไรนะน้ำพุร้อน
อ๋อไปปะ
ไปน้ำพุร้อน
น้ำ ทานน้ำพุร้อนปลายพู่
ปาน ปลายพู่ปลายพู่
เออเราต้องอ๋อเราต้องบอกว่า
อ่า แล้วเราไปกินกาแฟ
ไม่รู้จะมีกาแฟให้กินหรือเปล่า
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่เหรอ
คาปูชิโน่
เออโอเคเดี๋ยวไปดูก่อนโอ้ยวันนี้ก็แบบ ฝนมันเหมือนกับว่าจะตกบางช่วงเนาะก็เห็นมีแปะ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 แต่ก็ไม่แปะเอ้ยก็คือผ่านมาได้นะคะ
ขับมาได้สักพักก็เริ่มเห็นถนนแบบนี้นะคะ ก็ให้มั่นใจได้เลยนะว่าทางนี้นี่แหละคือทางไปบ่อน้ำร้อนคลองปลายพู่ค่ะ ซึ่งบ่อที่นี้เนี่ยค่ะเขามีทั้งหมดเจ็ดบ่อเลยนะทุกคน แล้วก็เป็นบ่อที่เกิดมาจากแหล่งน้ำเดียวกันนะคะ มีทั้งออกมาเป็นน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นไหลมาบรรจบรวมกัน ซึ่งคนแถวนั้นนะคะเขาก็นิยมให้ไปนั่งแช่ค่ะ นั่งแช่เพื่อรักษาพวกโรคเหน็บชาไขข้ออักเสบต่างๆ อย่างที่บอกนะคะว่ามันมีทั้งหมดเจ็ดบ่อนะคะ แล้วก็ในนั้นก็จะมีหนึ่งบ่อใหญ่ค่ะ แล้วก็มีบ่อเล็กบ่อน้อยนะคะ ซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยของที่นี่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้ไปแช่ไข่ค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็กะว่าจะไปแช่ไข่ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก็รู้นะคะว่าอุณหภูมิน้ำแค่ เจ็ดสิบห้า มันก็ไม่ทำให้ไข่สุกแน่นอนนะคะ ก็คงจะได้เป็นไข่ออนเซ็นอย่างที่หลายๆที่ที่ทำมานะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงทางเข้าแล้วนะคะ ใครที่ว่ากลัวจะหลงทางนะคะ คือไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะว่าที่นี่เขาจะปักป้ายตามทางไปเรื่อยๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะทุกคน ซึ่งดูแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนแถวนี้นะคะนิยมมาเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าดูจำนวนรถจอดนะก็ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะ ตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเย่ก่อนที่พวกเราจะเดินลงไปด้านล่างนะคะ เราก็ต้องมาช้อปปิ้งไข่กันก่อนค่ะ ซึ่งเราก็ไม่หาไกลนะคะ เห็นร้านไหนเราก็ไปซื้อร้านนั้นเลยค่ะ ก็ขั้นต่ำก็คือ ห้าสิบ บาทค่ะทุกคน และส่วนมากนะคะ เขาก็จะจัดใส่เป็นฉลอมเล็กๆไว้เป็นชุดๆนะคะ ซึ่งสามารถหยิบจับไปวางไว้ที่ตรงบ่อได้ง่ายๆนะคะ
บ่อนู้นข้ามสะพานไปแล้วจะเจอบ่อใหญ่
อืม
อันนี้น้ำเย็นเด็กเล่นได้
ว้าว
เราก็งงว่าทำไมเด็กเล่นได้
เออ มันมีบ่อเล็กบ่อใหญ่ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้กางเต็นท์ได้ น้ำก็ใสอยู่ เอาไป ตอนนี้ก็ร้อนแดด ฉันก็ร้อนแดด อุ้ย เชี่ย เดินแบบ ที่นี่มาก เอา
โอ้ยร้อยดอก
ดอกร้อนมาก เขาบอกแล้วว่าร้อนเกินอีดอก อ่า เขาบอกว่าให้หย่อนไปยี่สิบนาที ได้พาอะไรมาเลยร่มร่มอะไร
เอามามาเอาไว้ต้องกูมาเอาไว้ต้องกู
ดู เอาหาไม้มาก่อน หาไม้มาก่อน หาไม้มาก่อน เนี่ยมีบ่อเล็กด้วยบ่อเล็ก นั่นไงบ่อเล็ก เออ
มันไม่โดน
เออ บ่อเล็กบ่อเล็ก ตั้งง่ายๆ แล้วก็มาหลบที่ร่มๆ นี่
เฮ้ยแต่ว่ากลิ่นแรงมากเลยนะกลิ่นโคตรแรง
กรรมฐานไง มันมีกรรมฐาน
อุ้ยมีความรู้ ตรงนี้มันร้อนอย่างเดียว
นับเวลาด้วย ยี่สิบ นาที
ตอนนี้ตีว่าครึ่งชั่วโมง
เออ ประมาณบ่ายสี่ ไม่สิ ประมาณสักห้าสิบนาที บ่ายสามห้าสิบ อืม
แล้วมึงจุ่มไปทั้งมือเลย
อากาศจับบ้างยัง
ระหว่างที่พวกเรารอแช่ไข่นะคะ เราก็ต้องไปหาที่หลบร่มกันก่อนค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ คือมันร้อนมากเลยค่ะ หันซ้ายหันขวาก็มองว่าตรงนี้คือน่าจะ work สุดนะคะ ก็เลยต้องกระโดดข้ามลำธารอันเล็กๆนะคะ ขึ้นไปค่ะ ไปนั่งหาที่หลบร่มข้างบนกันนะคะ
ไอ้พวกไอ้แป้ง อันนี้ของกู
ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีแล้วทุกคน สิบห้า นาที โอ้โห ตอนนี้แบบผุดๆ ไอร้อนขึ้นมาแบบเยอะ ผุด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  คือร้อน ร้อนเลยอะ แต่ แต่ข้างๆนี้มันจะเป็น เหมือนธารปกติเนาะ มันก็มีร้อนๆอยู่บ้างนะ อ่านู้นน่าจะน้ำเย็นมาจากเขา ใช่ แต่บ่อเล็กนี่แหละ น่ารักนะคะทุกคน คือร้อนมาก แบบอยากเอาเทอร์โมมิเตอร์มาจุ่มมากเลย เดี๋ยวขอจิ้มแบบปลายๆก่อนนะ เจ็ดสิบองศา ชัวร์ เจ็ดสิบองศา ร้อน
ก็ไม่เหม็นนะ โอเคละ เด็กๆก็มีความสุขกับการ ต่อก้อนหินเนาะ ระหว่างรอไข่สุก มาดูค่ะ มาดูค่ะ ไข่เราล้มแล้วค่ะ ไปเคลียร์ค่ะ เคลียร์
ต้อง
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เชี่ย
เลยเว้ยร้อนมากแล้วนะไม่ใช่เจ็ดสิบอะ
ร้อนมากด้วย
จิ้มหน่อย
บ้าเลยดิเจ็ดสิบผมว่าจุดจุดเดือดของมันเลยแหละเนี่ย
ไม่ใช่ยังว่าเจ็ดสิบร้อนร้อนกว่านี้ถ้าจิ้มคือร้อนคือนิ้วจะแดงเลย
อืม อันนี้ลงมาแช่ไข่สุกเลยแหละ
อันแน่นอนนะจู
เจ็ดสิบอะคนทนไม่ได้เลย
อืม นี่ร้อนมากเลยเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว อุณห
ได้เวลาหยิบมาแล้วจ้า
เดี๋ยวไม่ดีเก้าสิบอะ
ให้ดีก็เอาไปแช่น้ำเย็นไหม
ก็ดี
อ๋อเออได้เปลือกได้เปลือก
ไปแช่เย็นดิไปแช่เย็นดิแล้วเรามาลองตอกดูสักหนึ่งฟอง อยากรู้ดิว่าทฤษฎีเทอ่ะมันได้ปะ
ได้คนละเรื่องกัน
เออ
พยายามต่อไอ้เรื่องของ
ก็ลองมือนี่น้ำมันร้อนไหมตรงนี้
ตรงนี้ก็ร้อนนะ
จริงเหรอ
อืม รับแรงได้เลยว่าร้อน
จริงเหรอ
อืม
ไหน
มันไหลลงมาจากนี่
เอาเชีย
ร้อนเหมือนกัน
เฮ้ยแต่แบบแบบว่ามานั่งอาบน้ำเช้าเช้าอย่างนี้ได้นะแบบเย็นๆอ่ะ
คือร้อนอุ่น
ปนยังไงน้ำปนกัน
เอาเดียลองลองตั้งตรงนี้แล้วเดียตอกน้ำดิ
โอ้โหแบบคือดูดิแบบว่า ไอร้อนแบบถ้าเห็นนะโอเคละ
เอาเอาเอาเลย
อ่ะ
ๆนี่ลองก่อนนะ
อ่ะฮะ
จะกินได้ไหมหนา
หนา <laughs> อะไรหรอ
เอา สุดยอดเลย
เยอะเลย
เกาหลีว่าญี่ปุ่นวะ โอ้ไข่ลวกไข่ลวก
ลวกเหรอ
อ่าไข่ลวก ลวกลวกโอเค โอเคกินได้กินได้ โอ้ยร้อนว้าว
ได้
อุ้ย นี่นี่
กูไม่ไหวกับเฮียละ
นี่นี่ นี่นี่เป็นไงล่ะออนเซนร้อน ไข่ไข่ลวกไข่ลวกได้แล้ว
ต้องให้เย็นเลย
ไข่ลวกหรือออนเซ็นไหนดูก่อน
ไข่ลวกแม็กกี้อยู่ไหนแม็กกี้
ลวกมิกกี้มิกกี
แม็กกี้หน่อย
ไม่งั้นเดี๋ยวกิน
้
โอ้ยถ้าแบบนี้มันยังไม่สุก
ไม่ได้อีก
ถูกนี่ไข่ลวก
เขาบอกแล้วต้มยังไงแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่แล้วจริง
เนี่ยกินได้แล้วไข่ลวกแม็กกี้แม็กกี้อ่ะแต่ว่าร้อนต้องใส่ถ้วยต้องใส่แก้วด้วยถ้ากินแบบไข่ลวกอ่ะ
แบบนี้ไม่ได้ไม่
เอามา
ไม่ได้ต้องใส่
สุกมันกินไม่ได้
เอามา
กินได้นี่กินได้อร่อยไข่ลวกไม่ได้ต้องหาแก้ว
แบบนี้
เอาไหนดิ
กินอย่างนี้ไม่ได้ร้อนร้อนคอตายอ่ะ
มันต้องไม่นั้นก็ต้องแช่เย็นไปเลย
นั่นก็ใส่ถุงไป
ถุงนี้ไม่ได้มันถุงอะไรแล้ว
ใส่ถุงแล้วกลับไปกินที่รถจบ
เอานัวใส่นัวอะไรนัวทั้งหมดอ่ะ
ไป
ถึงใส่ป้ายแล้วเหรอ
เอายัง
เอานี่ไหม
ไข่ร้อนเกิน
โอ้โห โอ้โห
กี้เมื่อกี้ไหม
อืม
อืม
โอเค
โอ้ย
มากไป
อืม
ลาดไปเยอะ
แล้วเค็มใต้
อืม
ไปไหว้ไปไหว้
อืม
อืม อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยเนาะ <laughs> อะไรอ่ะ
อืม
โอ้โทรศัพท์เนาะ
อร่อยเนาะ
เป็นไงกันบ้างคะกับบรรยากาศของบ่อน้ำพุร้อนปลายพู่นะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาของโซนพังงานะคะ ก็อย่าลืมมาแวะเที่ยวที่นี้ได้นะคะ อย่างน้อยก็ได้ของติดไม้ติดมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่หรือขนมอะไรก็ตามนะคะ เราก็มาช่วยอุดหนุนชุมชนด้วยกันค่ะ ส่วนเราในวันนี้นะคะ ก็ได้ไข่ฉลอมหนึ่งกลับไปบ้านนะ นั่งกินเพลินๆระหว่างทางกลับบ้านนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อยากจะไปอยากจะไปกับเธอ Trip Diary by NichyTrip.